การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเปิดจ่ายระบบไฟฟ้าใต้ดินโคราชมหานครไร้สายตามโครงการพัฒนาระบบไฟฟ้าในเมืองใหญ่ระยะที่ 1 โดยมีนายสมพงษ์ปรีเปรมผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นประธานในพิธีเปิดมีหัวหน้าส่วนราชการรวมถึงภาคเอกชนร่วมในพิธีเป็นจำนวนมากณ ลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาโดยการดำเนินการก่อสร้างระบบจ่ายไฟฟ้าเคเบิลใต้ดินมีระยะทั้งหมด 17.37 กิโลเมตรเมื่อการดำเนินงานแล้วเสร็จจะทำให้เกิดความมั่นคงในระบบไฟฟ้ามีทัศนียภาพที่สวยงามเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีสู่สายตาชาวต่างชาติรวมถึงช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดนครราชสีมาอย่างยั่งยืนต่อไป
การไฟฟ้ามีแผนงานที่จะนำสายที่อยู่บนที่ปักเสาพาดสายอยู่เนี่ยเอาสายลงทั้งหมดนะฮะเอาเสาลงทั้งหมดไปอยู่ใต้ดินคือระยะทางทั้งหมดประมาณ17กิโลเราทำไปประมาณสัก3กิโลและที่เหลือก็จะทำให้เสร็จภายในประมาณมิถุนา64ซึ่งการทำโครงการนี้ก็จะทำให้ระบบไฟฟ้าในเขตตัวเมืองของโคราชเนี่ยมีระบบไฟฟ้าที่มีความมั่นคงมีความปลอดภัยสร้างทัศนียภาพที่ดีของเมืองโคราชนะฮะก็จะเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อชาวนครราชสีมาครับ